สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งกับคาบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเนื้อหาใหม่ในวันนี้นะคะ ให้เรามาเฉลยการบ้านกันก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วครูให้นักเรียนเปลี่ยนจากทศนิยมเป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้ข้อละ1คะแนน รวมคะแนนแล้วให้ผู้ปกครองเป็นคนเซ็นชื่อลงไปนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องการหาค่าประมาณทศนิยมนะคะซึ่งการหาค่าประมาณทศนิยมเป็นจำนวนเต็มนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาว่าเลขโดดที่อยู่ในหลักส่วน10อยู่ในกลุ่มใด วันนี้เราจะมาแบ่งกลุ่มตัวเลขให้เป็น2กลุ่มนะคะดูกลุ่มที่1ถ้าเลขโดดเป็น0ถึง4แสดงว่าอยู่ในกลุ่มที่ต้องปัดเศษทิ้ง แต่ถ้าเลขโดดเป็น5ถึง9แสดงว่าอยู่ในกลุ่มที่ต้องปัดเศษขึ้นหรือว่าให้ไปทด1ในตำแหน่งข้างหน้านะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะคะจงหาค่าประมาณทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็ม ข้อที่1 52.61 หลักส่วน10ของเราคือเลข6 เลข6อยู่ในกลุ่มที่2ใช่ไหมคะให้นักเรียนบวกอีก1ในหลักหน่วยบวกเพิ่มไปนะคะ ก็จะได้ว่าค่าประมาณทศนิยมเป็นจำนวนเต็มของ 52.61 ก็คือ 53 นั่นเองทีนี้ดูตัวอย่างที่2 45.297 หลักส่วน10คือเลข2 เลข2อยู่ในกลุ่มแรกใช่ไหมคะ ก็คือให้ปัดทิ้งใช่ไหมคะ ทีนี้ค่าประมาณทศนิยมเป็นจำนวนเต็มของ 45.297 ก็คือ 45 นั่นเอง พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ดูตัวอย่างที่3 309.501 หลักส่วน10ก็คือเลข5ใช่ไหมคะ ให้บวกเพิ่มในหลักหน่วยก็คือตำแหน่งข้างหน้าก็จะได้ว่าค่าประมาณทศนิยมเป็นจำนวนเต็มของ 309.501 ก็คือ 310 เริ่มจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหม ดูอีกสัก 2-3 ตัวอย่างนะคะดูข้อ 4 50.09 หลักส่วน10คือเลขอะไรคะ เลข0ใช่ไหมคะ เราปัดทิ้งเนาะ ก็จะได้เป็น 50 399.92 หลักส่วน10คือเลข9 ให้บวก1ก็จะได้เป็น 400 นั่นเอง หลายคนคงจะตอบถูกกันแล้วนะ ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายนะคะ 340.29 เลข 2 ปัดทิ้งไปเลย ก็จะได้เป็น 340 เนี่ย เข้าใจกันแล้ว ทีนี้ครูจะให้นักเรียนปฏิบัติภารกิจ ภารกิจของนักเรียนตอนนี้นะคะ ก็คือให้ทำใบงานเรื่องการเขียนค่าประมาณทศนิยมเป็นจำนวนเต็ม อันนี้ทำเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม ถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มครูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ